มาดูเว็บไซต์ดังฮะจัดอันดับอาหารแกงไตปลาเราเป็นอาหารยอดแย่อันดับหนึ่งของโลก นายกเนี่ยบอกว่าแหมลิ้นใครลิ้นมันมากกว่ามั้งนะนี่นะครับเว็บไซต์ Taste Atlas เนี่ยนะจัดอันดับอาหารยอดแย่ที่สุดในโลกนะและแกงไตปลาของเราเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะครับ
อืม
จากร้อยเมนูทั่วทั่วโลกนะฮะอันดับหนึ่งก็แกงไตปลาอันดับสองก็ฮาคานเขาบอกฮาคานนี่เป็นเหมือนปลาฉลามล้า
เหรอ
ของไอซ์แลนด์นะฮะอันดับสามก็เฟชชิกนี่ก็เป็นปลาร้าอียิปต์อะนะอันดับสี่เยรูชามีคูเกลจากอิสราเอลไม่ต้องถามผมนะฮะไม่รู้หรอกฮะอันดับห้าลูเทอร์เบอร์เกอร์
อ๋อ เออ อ๋อ
จากอเมริกาอันดับหกเนี่ยปานิกามูชาจากอิตาลีนะอย่าอ๋อไม่นอกนั้นไม่รู้แล้วฮะ
เออ
ก็เป็นอันรู้ว่าของไตปลาเราเนี่ยเป็นอาหารยอดแย่อันดับหนึ่งแต่จากการจัดอันดับของเว็บไซต์นะฮะเว็บไซต์อาหารนะครับ Taste Atlas นะฮะ
ครับ อืม
ไม่ได้ไม่ได้มาจากแบบสถาบันไหนของโลกอะไรที่จะมาบอกว่าแกงไตปลายอดแย่อันดับหนึ่งนะก็ Taste Atlas เขาก็เคยจัดอันดับอาหารไทยขึ้นอันดับหนึ่งก็มีเยอะแยะนะแต่อันนี้ว่าด้วยเรื่องอาหารที่คนกินแล้วมันไม่ถูกลิ้นไม่ถูกปากนะฮะจะบอกว่าเขาสำรวจจากคนในยุโรปอย่างเดียวก็ไม่ใช่
อืม อา อา ครับ
เขาคงสำรวจคนทั่วไปที่เคยได้ชิมอาหารเหล่านี้แล้วนะ
ครับ อืม
นายกบอกงี้ฮะนายกบอกว่าแกงไตปลาเนี่ยถูกจัดอันดับให้เป็นเมนูยอดแย่จากเว็บไซต์ Taste Atlas เนี่ยแต่สำหรับคนภาคใต้เมนูนี้มันเป็นเมนูคู่ครัวและเป็นเมนูที่อร่อยที่สุดเรื่องนี้เป็นเรื่องของลิ้นใครลิ้นมันนะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเขียนนะครับแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยว่าอาหารไทยหลายๆชนิดก็ติดท็อป สิบ ของโลก
อืม
นะและส่วนตัวเชื่อว่าแม้แกงไตปลาจะมีรสเผ็ดแต่ก็มีความเข้มข้นส่วนตนนั้นชอบมากนะครับ
อืม
ลองฟังเสียงนายกฮะ
วันนี้มันก็แล้วแต่ลิ้นใครลิ้นมันนะครับ ผมว่านะครับมันก็ก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเขียนอะไรได้นะครับ เพราะว่า ก็ให้ความเป็นธรรมว่าจริงๆ แล้วก็มีอาหารไทยหลาย ๆ ชนิดที่ติดอันดับ top สิบ ของโลกเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าแกงไตปลาอาจจะเป็นรสชาติเผ็ดนะครับ แล้วก็มีความเข้มข้น แต่ในส่วนตัวผมเองผมชอบมากนะครับ รัฐบาลนี้แล้วก็แล้วก็คณะกรรมการที่ส่งเสริมเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์มีการส่งเสริมเรื่องอาหารอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับบางนี้เราก็ต้องยอมรับว่าบางอย่างก็ไม่ถูกปากเขากุ้งไม่เป็นผัดไทย
ครับ ก็เป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่องรสนิยมการกินนะ
ครับ
เพราะว่านายกบอกว่ามัสมั่นไก่ขนมครกผัดผัดต้มยำกุ้งผัดไทยแม้แต่ผัดกะเพราก็เป็นที่ชื่นชอบของต่างชาติ
อืม
เราเองก็ยอมรับให้ได้ว่าการวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเขา
อืม
และบางทีรสชาติเราอาจจะแรงเกินไปต่างชาติอาจจะไม่คุ้นลิ้นเพราะแกงไตปลาถ้าทำไม่เผ็ดมันก็ไม่ใช่แกงไตปลา
อา อา
นะมันก็ต่างกันนะครับ
เห็นใน Social เขาติดแฮชแท็กอยู่นะ save แกงไตปลา
ตอนนี้แกงไตปลาขายดีฮะเพราะว่าคนไทยอย่างที่บอกฮะแหมมาหมิ่นเราไม่ได้ฮะ
อืม
<laughs> มาแหย่ไม่ได้ฮะแหย่เดี๋ยวเลือดรักชาติออกฮะ
ยอดขายพุ่งเลย
ตอนนี้ยอดขายทะลุทะลวงฮะ
<laughs>
อันนี้ศิลปินแห่งชาติคุณสุรชัยจันทิมาธรนะบิ๊กสุนะนักหงาคาราวานก็ออกมาโพสต์นะบอกว่า คณะกรรมการคณะผู้ตัดสินคงไม่ค่อยมีความเข้าใจในเอกลักษณ์ของอาหารชนิดเท่าไหร่นักนะฮะนางหงาบอกว่าแกงไตปลามีลักษณะพิเศษทางวัฒนธรรม รสชาติปรุงแต่งมีเสน่ห์ล้ำลึกและวิธีการกินที่ต้องสอดคล้องผมคิดว่ากรรมการคงไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้และก็ทิ้งท้ายว่าใครวะส่งประกวดนะฮะ
อืม มีด้วยเหรอ
อ่าก็คงคิดว่ารัฐบาลส่งประกวดมั้งนางหงาคงคิดว่าแหมมีกระทรวงวัฒนธรรมส่งเข้าไปประกวดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
เออ
มันไม่ได้ส่งเข้าประกวดนะนางหงาเว็บไซต์นี้มันเป็นเว็บไซต์ที่
สำรวจ
รวบรวมสำรวจนะ
สำรวจคนกินใช่ไหม
สำรวจคนกินนะแล้วเขาก็สำรวจทุกอาหารนะครับอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งยอดเยี่ยมยอดแย่ไทยก็ติดทั้งสองอย่างอ่ะนะฮะ
เออ เออ ครับ อ่า
แต่อย่างที่บอกว่าถ้าไปถามต่างชาติอย่างพี่คันแลนกับพี่จองอ่ะนะสองคนนี้จะพูดว่าไงเราไปฟังไหมฮะเรามีคลิปล่าสุดที่พี่คันแลนกับพี่จองเนี่ยไปทดลองกินแกงไตปลานะครับที่ชุมพรว่างั้นอ่ะลองมีมีคลิปไหมฮะ
อ๋อ เออ
อ่าเปิดหน่อย
นี่นี่
วันนี้อยากกินแกงไตปลาครับ
ทำอยู่แกงไตปลา
หรืออ่ะหรือมีแกงไตปลามึงไหมครับ
แกงไตปลาหมึก มีแกงไตปลา แกงไตปลา มันใส่หมึกไม่ได้
อ่ะเอาแกงไตปลาเผ็ดๆครับ
เผ็ดเผ็ดนะเพม
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเค็มๆครับ
เผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม
อ่ะเพราะว่าแกงไตปลาถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อย
อ๋ออ๋อเขาบอกถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยเขาต้องเอาเผ็ด
อ๋อ แกงไตปลามาแล้วแต่รู้ไหมเขาเล่นกินเยอะ
กิน뭘 레울러?
ยังไม่หมดแต่กินเยอะ
어, 아니 กินกับ주디?
ใช่
อืม
สรุปพี่คันแลนกับพี่จองได้กินแกงไตปลาไหมฮะ
ได้กินไปแล้วเนี่ยนะเออ
ได้กินนะฮะแล้วก็บอกว่าอร่อยฮะเป็นเมนูที่ชอบกิน
อา
และต้องกินแบบเผ็ดๆเค็มๆถึงจะอร่อยด้วยนะครับ
อา ครับ
นี่นะถ้าเอามาตรฐานของพี่จองพี่คันเลนเนี่ย <laughs> มันก็ต้องอยู่อันดับหนึ่งฮะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า
เออ
Taste Atlas เนี่ยเขาก็สำรวจนักกินคนอื่นๆด้วย
ครับ
นะครับอ่ะไปดูที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลแม่ค้าบอกแกงไตปลาอร่อยแล้วก็ขายดีด้วยนะครับที่ร้านขายข้าวแกงของคุณปิยรัตน์คงนุรักษ์นะฮะเจ้าของร้านโอปอบอกว่าขายปากทางเข้าตลาดโต้รุ่งนะฮะ ตำบลพิมานอำเภอเมืองนี่มีลูกค้าออกมาแห่ซื้อแกงพุงปลานะฮะหรือแกงไตปลา
อา
นะครับเขาเรียกได้สองอย่าง
ก็เขาเรียกทั้งแกงไตปลา แกงพุงปลา เพราะว่าเขาเอาส่วนพุงปลามาทำไง
ครับ แต่เป็นแกงไตปลาที่ปรุงสุกนะฮะ
ครับ
และซื้อแล้วนะซื้อกินที่ร้านแล้วก็ยังซื้อใส่ถุงกลับบ้านด้วยนะฮะเขาบอกว่าเป็นเพราะผลพวงจากการ
อืม
จัดอันดับแกงนี่แหละนะมันกลายเป็นกระแสนะครับคนไทยเนี่ยยอมไม่ได้นะครับจัดให้เป็นเมนูยอดแย่อันดับโลกได้ยังไงนะร้านขายข้าวแกงเราเนี่ยนะเป็นร้านที่มีแกงไตปลาขายดีร้านนี้ทำแกงไตปลาขายนะถุงละห้าสิบบาทนะครับและขายดีและขายมากกว่าเดิมด้วยคุณปิยณัฐกล่าวว่า
ครับ อืม
หลังทราบข่าวเนี่ยมีการจัดอันดับแกงไตปลาเป็นอาหารยอดแย่ตัวเองไม่ซีเรียสนะไม่มีกังวลใดๆเพราะแกงไตปลาจะขายไม่ออกเพราะเป็นอาหารของชาวปากใต้ ที่มีรสชาติยิ่งกลับไปทานกับข้าวที่หุงร้อนๆมีผักสดๆเช่นลูกเนียงสตอยิ่งอร่อย
อืม
นะฮะเพราะแกงไตปลาแต่ละจังหวัดก็จะมีสูตรไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ไม่กังวลนะฮะคือไม่จัดระดับยอดแย่แต่ในภาคใต้ยังขายได้ขายดีอยู่นี่นะครับ
อา ก็ขายคนพื้นที่อะ
เอ อเรายกให้เป็นเมนูเผ็ดอร่อยขายดีอันดับหนึ่ง
ครับ
ของร้านและขายวันนี้ไปแล้วสี่สิบกว่าถุงฮะ
อืม
เป็นเมนูที่คนไทยชอบซื้อกินทุกวันนะส่วนผสมเนี่ยมันของแกงมันมีทั้งชิ้นเนื้อปลาสากเนื้อปลาโอมีหัวมันมีมะเขือมีมะม่วงหิมพานต์หน่อไม้หั่นซอยนะของผสมอ่าก็มีเครื่องแกงทำมือตำเองก็ทำให้มันเผ็ดร้อนและผสมไปด้วยเครื่องสมุนไพรพริกไทยก็ทำให้มีรสชาติยิ่งเผ็ดก็ยิ่งอร่อยนะครับ
อืม
อร่อยค่ะ อร่อยมีความเผ็ดจัดจ้านนะคะ แล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรของดั้งเดิมของท้องถิ่นเลยนะคะ รสชาติดีค่ะ
อ่าแล้วรู้สึกไงบ้างที่เขามอบรางวัลให้กับเราเป็นยอดแย่เนี่ยอาหารเมนูนี้
ต้องต้องต้องมาลองทานดูดีกว่าค่ะ อยากให้ลองมาทานดู
แต่เชื่อว่าต่อให้ยอดแย่ก็ขายดี
ขายดีค่ะ
ขายยังไงบ้างแต่ละวันเราขายไปหมดกี่ถุงแล้วยังไงบ้าง
วันละกะละมังนี้หมดเลย
เออ
คนไทยก็ต้องบอกเหมือนคุณปิยณัฐหมดแหละนะฮะมันลิ้นใครลิ้นมันอ่ะของเราอร่อยอ่ะนะฮะ
ครับ ครับ
ทำยังไงได้นะครับ
ก็เขาบอกว่าเนี่ยขอบคุณเว็บไซต์
เออ
Taste Atlas นะ
ครับ
ทำให้แกงไตปลาเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก <laughs> นี่
เอ อเอาสิฮะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสฮะ
ใช่ ถึงแม้ว่าจะเป็นอันดับยอดแย่ก็ตามแต่อ้าวก็ได้มีคนเนี่ยได้รู้จักชื่อนี้
จะมีใคร เออครับ แต่ แต่อย่างอย่างที่อย่างที่คุณปิยณัฐบอกว่าอย่าไปซีเรียสนะ
เออ
นะฮะเราก็ไม่กินอาหารเอ่อญี่ปุ่นนะพวกนัตโตะถั่วเน่าผมก็ไม่กินนะ
ถั่วเน่าถั่วเหม็นนะนะ
เออหรือไอ้
เออมันมีประโยชน์นะพี่เต็ง
เอาก็คนมันไม่กินอ่ะมันจะมีประโยชน์ยังไงฮะคุณต้องกินบอระเพ็ดอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> แต่คนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเขาบอกอร่อย
เออแต่เขาว่าอร่อย
เออ แต่ เขาว่าเขาอร่อยเขา
เราเราว่าไม่อร่อยเหมือนกันไตปลาฝรั่งมันกินเนี่ยมันถนัดของเป็นสเต็กเป็นมักกะโรนีเป็นอะไรนะส่วนอะไรที่เป็นน้ำน้ำเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นซุปซุปข้าวโพดซุปเห็ดนะซุปเนื้อเนื้อตุ๋นอะไรพวกเนี้ย
เออ เออ ครับ เออ ครับ
พอเจอแกงไตปลาเนี่ยมันคงจะคิดว่าซดแบบซุปเห็ดอะไรอย่างเงี้ยมั้งฮะ
เออ
เออซด
มันก็มี
ซดเข้าไปก็ลิ้นไหม้เลยครับ <laughs> ซดไม่ได้นะฮะ
มัน มันก็มีอาหารฝรั่งที่เราแบบกินแล้วแบบ เฮ้ย มันกินได้ไงวะ
ไอ้ปลาอะไรของของเดนมาร์กหรือของอะไรที่มันเป็นปลาดองๆอะไรเงี้ยนะ
เออ เออ
เอาที่เขาคนไทยเนี่ยผมเห็นพวกอินฟลูเอนเซอร์มันไปเที่ยวมันกินกันเนี่ย
เหรอ
โอ้โหให้ผมจ้างผมพันหนึ่งผมยังไม่กินเลยนะ
<chuckles> เขา
เห็นไหมมันเป็นรสนิยม
เขาบอกอร่อยเขานะ
เออเขาอร่อยแต่เรากินอย่างอื่นของเขาได้ไง
<chuckles> เออ
เราก็กินขนมปังของเขาได้เรากินเนยของเขาได้อะไรได้หลายอย่างคือมันแล้วแต่รสรสลิ้นใครลิ้นมัน
ขนาด ขนาดชีสหนาๆ กินเข้าไปกัดไปเค็มๆ
อ่ะ
ยังรู้สึกไม่อร่อยเลย
อ่ะ อ่ะคิมชีสฝรั่งเศสนี่ชีสเน่าเลยนะค
เอุอ
ณกินเนี่ยผมกินผมอ้วกเลยนะแต่คนคนมีเงินเนี่ยเขาบอกว่าไอ้นี่ลิ้นไม่ถึง
โอ้โฮกินกับไวน์อย่างเงี้ย
อ่าคนมีเงินเขากินกันแล้วกินกับไวน์ไงอ่ามันแล้วแต่ไงฮะแต่เราว่าของเราอร่อยอ่ะทำไมอ่ะเขาว่าแย่ก็เรื่องของเขามันก็มันก็เป็นการจัดอันดับไปก็ตามภาษาแบบนะเว็บไซต์อาหารน่ะ
เออๆ ครับ ครับ ครับ
นะครับเราต้องนึกถึงวันที่ขาไก่เราได้อันดับหนึ่ง
อา
มัสมั่นของเราอะไรพวกนี้นะครับมันก็มีกันอย่างนี้นะ
ครับ เออ